สวัสดีครับ พบกับ วิมลวอช ดอท คอม อีกเหมือนเดิมนะครับ ผมบอสเนาะวันนี้ก็อ่าได้โอกาสแล้วครับ วันนี้ได้เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Limited Edition นะครับ เป็นซีรีส์ที่แบบล่าสุด แล้วก็เป็นสีล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเต่าส้มนั่นเองนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะเห็นรูปมาก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Limited อ่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับอ่ากล่องก็อย่างที่ผมเล่าไปนะครับ ไม่มีอะไรหวือหวาเหมือนรุ่นเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่แบบจะมีรุ่นเฉพาะกล่องของมันเฉพาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นละครับ ก็จะมาในรูปแบบขอบส้ม แต่ส่วนอ่าทุกๆอย่างเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนสีเฉยๆ กล่องจะเหมือนเดิมเลยนะครับเอากระดาษออกก่อนเนาะวันนี้เราจะไปกันเร็วๆนิดนึงดีกว่าเนาะเพราะว่าบางทีแบบเห็นเพื่อนๆบ่นว่ามันตั้งสิบกว่านาทีมันนานเนาะวันนี้จะลองทำให้มันกระกระชับกระชับหน่อยนะครับ ก็กล่องก็ไม่ต้องรีวิวเนาะกล่องหนังนะครับ หนังสีดำนะครับ ขอบส้มนะครับ ก่อนเวลาเราซื้อทุกครั้งนะครับ เราจะได้สองอย่างนี้นะครับ ผมจะพูดอยู่ตลอดนะครับ ว่าเล่มนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการันตีนะครับ ด้านหลังจะเป็นสมุดนะครับอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเขาก็จะลง serial ให้ลงอะไรหมายเลขฝาหลังให้แล้วก็ปั๊มตาร้านแล้วก็ลงวันที่นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้จะเป็นใบการันตีหนึ่งปีนะครับ จากศูนย์ไซโก้ประเทศไทยนะครับ ก็ต้องได้นะครับตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็น limited ที่ไม่มี serial ไม่มีเลขนะครับ คือใส่เอาเองนะครับ ก็ไม่ได้ปั๊มมานะครับ เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์ธรรมดาเนาะตัวนี้เป็นเครื่อง สี่ อาร์ เนาะโอเค เราไปดูตัวเรือนนาฬิกากันเลย ก็เปิดออกมานะครับอ่าเอานี้ออกก่อน ตัวนี้เป็นฟองน้ำเนาะอ่าพอพอเราเปิดมาปุ๊บ เราจะเห็นเลยนะครับว่ากล่องของมันน่ะจะโชว์คำว่า limited edition ชัดเจนเนาะไม่ใช่ special แล้วก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาในรูปแบบของเต่านะครับ แต่ว่าอยู่ในเต่าส้มนะครับ แล้วก็โดยโดยที่มันแถมสายสีน้ำเงินมาให้ด้วยนะครับ เป็นยาง Silicon สีน้ำเงินนะครับ ก็เราไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับ ชุบอ่าอ่ะเรามาดูสายก่อน ตัวนี้เป็นสาย <coughs> ยางสีน้ำเงินนะครับ เป็นยางสี Silicon นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเกิดเป็นสีดำแล้วถ้าเราสั่งเป็นอะไรก็ตกประมาณเกือบเกือบ สองพัน เนาะ พันหกร้อย ถึง พันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยคิดว่ายังยังไม่น่ามีมีอะไรให้สั่งได้นะครับ ผมคิดว่านะ น่าจะต้องรออีกสักพัก อ่ะ เราไปดูตัวนาฬิกากันก่อน กล่องเราเก็บก่อนเนาะ มา เรามาดูตัวนาฬิกากันอ่าชัดหน่อยชัดหน่อย มาละอ่าตัวเรือนนาฬิกานะครับ เป็นหน้าส้มนะครับ ส้มตัวนี้เป็นส้มออกเงาเงานะ อืม เห็นครั้งแรกก็ ก็นี่ส่วนตัวนะ ผมเฉยๆ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นส้มที่แบบมันสว่างอะ่ะ มันไม่เหมือนส้มแบบส้มปูน ส้มแบบ ด้านๆอะ่ะ อย่างพวกซูโม่รุ่นเก่าหน้าส้มอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าออกมาเป็นแบบนั้นอ่ะ มันจะดูแบบคลาสสิกหน่อย แต่ว่าตัวนี้มันออกมาแบบวันเงาเนาะ <laughs> มันวาวแล้วมันบอกแบบสะท้อนแสงสู้แสงหน่อย ตัวขอบนี้ไม่ใช่สีดำนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็มันก็เลยได้สายสีน้ำเงินมาไงเขาก็แถมสายเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์วันวันที่เหมือนคอนเซปต์เต่าทุกอย่างนะครับ จะโชว์วันวันที่ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้เป็นกระจกขยาย นะครับ อ่า เป็น limited ก็คือเป็นกระจกขยาย ส่วนตัวเรือนเนี่ยครับทุกอย่างนะครับ จะเหมือนเต่าทุกๆประการเลยนะครับ อ่า ส่วนฝาหลังนะครับ ถ้าเป็น limited ที่แท้จริงเนาะ มันจะเขียนคำว่า Limited Edition มา นี่ตรงนี้นะครับ Limited Edition นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบห้า นะครับ ส่วนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Limited ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ลง serial มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขฝาหลังแทนนะครับ ก็ถ้าพูดถึงความ Limited จริงๆ มันก็ ผมว่าเดี๋ยวนี้มัน Seiko มันออกรุ่นแบบ ออกรุ่นบ่อยมาก ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยออกปีนึงเนี่ยจะออกสักครั้งนึง หรือว่าสองปีออกครั้งนึงอย่างเงี้ย คือมันทำให้เราลุ้นหน่อยว่าเออรุ่นนี้แบบ ปีนี้มันจะออกอะไรมา แล้วคนแบบส่วนใหญ่จะให้ความสนใจเยอะนะ แต่พอมาหลังๆปุ๊บเนี่ยจะมีพวก special มาบ้าง limited ออกบ่อยมาก เดือนเดือนละรอบก็ยังมีเนี่ย อย่างพูดถ้าพูดถึงเต่าเนี่ยแบบเต่านี่ออกเยอะมาก ตั้งแต่เต่าดำเต่าน้ำเงิน คือมันจะเอาให้ครบทุกสีเลยนะครับ เต่าเนี่ยนะครับ เขียวฟ้าน้ำเงินดำส้มนะครับ พาดี้นะครับ special นะครับ เยอะมาก มีโคตรหลายสีเลย ประมาณเป็นสิบ สิบแล้วตอนนี้เนาะ ผมก็เลยมองรุ่นนี้ว่าไม่เท่าไหร่ นี่คือความคิดส่วนตัวนะ ถ้าเกิดอยากจะเล่นเต่าจริงๆ ชอบชงเต่าจริงๆ ไปรุ่นไปเล่นรุ่นธรรมดาดีกว่า แล้วก็ หรือว่าที่น่าสนใจที่ผมเห็นก็คือเป็นเต่าดำนะครับ เป็นนินจาดำนะ เต่านินจาที่ดำทั้งเรือนนั่นนะ แล้วก็จุดสีสีออกส้มๆหน่อยเออนั้นนะผมว่า work สุดละ แล้วก็เป็นรหัส J ด้วยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็น อ่า เอส อาร์ พี ซี เก้าห้า เค หนึ่ง เค หนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่ใช่เป็น J Japan Made นะ มันจะเป็น Limited อ่าฝั่งเอเชียของเรานะครับ รอบประเทศรอบฝั่งเอเชียเนี่ยจะได้ตัวนี้หมด ตัวนี้จะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ จะเป็นเอเชียทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ หรือว่าจะรีบก็ได้แล้วแต่เนาะ มันก็ยังมีน้อยกว่ารุ่นทั่วไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้สแกนอะไรมาเลยนะครับ ว่ามีกี่เรือนไม่ได้บอกนะครับ ผมสงสัยว่าน่าจะมีพอสมควรเลยนะครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุดนะครับที่ผมอยากให้ดูกันนะครับ เป็น Limited เนาะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ฝาแบบเปิดคือผมก็พูดเป็นร้อยๆรอบแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษกล่องก็แค่เปลี่ยนขอบมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพรายน้ำกันนะครับหรือว่า Lumibrite กันดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะ มา Lumibrite ก็สว่างครับถือว่าสว่างมากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้เนาะก็ตัวเลขสามนี่นะครับที่มีกระจกขยายก็เราก็จะไม่เห็นนะครับว่ามันจะมีอะไรอยู่เนาะ โดยรวมแล้วก็ สว่างมากนะครับถือว่าสว่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมมันมันสะท้อนแสงจากประตูข้างหน้าที่ผมไม่ได้ปิด เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเตาตัวนี้ถือว่าสว่างมาก ก็อยากให้ดูเฉยๆเนาะเป็นพิธีแบบว่า limited มาทั้งทีถ้าเป็นตัวธรรมดาผมก็อาจจะบอกว่า เออมันก็เหมือนตัวเก่าๆนั่นแหละนะครับ โอเคครับแป๊บเดียวพอเนาะ อ่า อ่าโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับกับ Lumibrite เนาะก็ตัวนี้ก็จะเป็น SRPC เก้าห้า เค หนึ่ง นะครับเป็น Limited อ่าสีส้มนะเป็นเต่าส้มมาพร้อมกับ สายยาง Silicon นะครับสีน้ำเงินนะครับให้มันเข้ากับขอบเนาะ คือส่วนตัวนะถ้าพูดถึงเรื่องสายเนี่ยผมชอบสายยางอย่างนี้นะมันเป็นสาย Silicon ที่แบบ คือหูเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดเลยมันเป็นสแตนเลสมาอยู่ละ นะครับส่วนสายยาง Silicon เนี่ยก็ถ้าเราใช้จริงๆอ่ะ จังๆเลยนะผมว่าน่าจะมีประมาณสามปี สองสาม ปีผมว่าถ้าใส่ทุกวันนะ ก็ถือว่าทนทนทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบสายเหล็กนะก็เปลี่ยนไปสายนี้ได้ ก็สวย เดี๋ยวผมใส่ทาบให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ ก็โอเคนะ อืม แต่ส่วนส่วนตัวก็เฉยๆเนาะเพราะว่าคือเห็นครั้งแรกแล้วก็ได้ลองดูอย่างที่บอกนะครับ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ Limited ยกเว้นฝาหลังเลยนะครับหน้าปัดก็ไม่เขียนมาว่าเป็น Limited หรือว่าอะไรนะครับ อืมเป็นตัว K ด้วยนะครับแล้วก็เป็น อ่า Limited ฝั่งเอเชียของเราด้วยนะครับเพราะงั้นก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีขายนะครับ ก็ไม่ได้บอกจำนวนมาด้วยนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะมีเยอะพอสมควรนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้ก็เอาไม่ต้องถึงสิบนาทีเนาะ ก็เหมือนเดิมครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อ่ามีปัญหาอะไรสงสัยหรือสอบถามอะไรก็สามารถไลน์มาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อนะหรือว่าจะโทรมาสอบถามรุ่นก็ได้นะครับสอบถามราคาก่อนก็ได้หรือว่า อยากรู้อะไรก็ลองถามมาได้เลยนะครับผมก็จะตอบได้ไวพอสมควรเนาะ ก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เวลาผมมีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะส่งให้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เวลามีโปรเด็ดๆนะครับผมก็จะบอกเลยเฉพาะวันนี้วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นที่ตกไปแล้วนะจะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ผมชอบใช้โปร ก็ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดราคาพิเศษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็แอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับ โอเคครับวันนี้ผมฝากเต่าส้มไว้นะครับ เอส อาร์ พี ซี เก้าห้า เค หนึ่ง นะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงลอง ดูนะครับรายละเอียดผมลงไว้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ